สวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆ ใกล้ๆจะค่ำแล้วนะคะ ขณะนี้สภาพอากาศของประเทศไทยเรากำลังมีฝนกันหลายจังหวัดหลายท้องที่เลยนะคะ ใครเจอฝนกันบ้างเอ่ย กำลังทำอะไรกันอยู่บ้างนะ กำลังเดินทางกันอยู่หรือเปล่า ก็ขอให้นั่งรถนั่งเรือขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถนนมันจะลื่นนะ ขับรถระมัดระวังกันหน่อยนะจ๊ะ มีทั้งฟ้ามีทั้งฝนนะคะ ใจร่มๆนะ ฟังเพลงสบายๆ ไปในรถ ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายกับการรถติดนะคะ ถ้าใครที่กำลังดูโทรศัพท์อยู่ก็เปิดดูช่อง sarathai ก็ได้นะคะ มีต้นไม้ให้ดูเยอะเลยนะ โดยเฉพาะวันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ขนาดต้นมะขามนะยังมีความสุขเลย เพราะว่าเขาร้อนจัดใช่ไหมคะ เขาก็จะได้ฝนค่ะ เพื่อนๆ ใครเห็นต้นตำลึงบ้านเราบ้าง เนี่ยค่ะ งามไหมคะ ยอดน่ากินทั้งนั้นเลย ใครอยู่แถวนี้มาเด็ดไปได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะยึดพื้นที่เราแล้วค่ะ มียอดอ่อนๆเยอะนะคะ ใครที่อยากกินตำลึง อยากเอาไปต้มจืด แกงจืดหมูสับ หรือเอาไปผัดน้ำมันหอย ใครอยากได้ อยู่ใกล้ๆก็มาเด็ดไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าอะไรค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันถ้ามีเวลาก็คงจะไปเจรจาขอพื้นที่คืนจากคุณพี่ตำลึงนะคะ เพราะว่าคุณเธอเล่นตอนนี้นะคะ พุ่งสูงขึ้นไปจะถึงหลังคาบ้านแล้วค่ะ คงต้องเจรจาขอคืนพื้นที่กันสักหน่อยนะคะ คุณพี่ตำลึง มันจะมากเกินไปนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นต้นอะไรไหม ต้นกระถินริมรั้วค่ะ ปลูกไว้ แต่ว่ากินไม่ทันนะคะ ไอ้ฝักเขาอะค่ะ สุกดำหมดแล้วค่ะ เสียดายกินไม่ทัน แต่ก็ยังเหลืออยู่นะคะเนี่ย แต่ก็ดำไปเยอะเลยค่ะ เขาได้ฝนเนาะ เผลอแป๊บเดียวนี่คือทั้งยอดทั้งฝักทั้งเมล็ดนี่เต็มเลยค่ะ ส่วนมะขามเห็นไหมคะ บอกแล้วว่าเขาดีใจ เป็นไงล่ะ ออกดอก เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ดอกมะขามสวยนะคะ ดอกมะขามมองใกล้ๆอ่ะสวยมากนะ จะบอกทุกคนว่าเราได้เพาะต้นมะขามไว้เยอะเลยนะคะ เพื่อทำบอนไซค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูมุมนู้นค่ะ ต้นมะยมเราค่ะ ยอดอ่อนน่ากินมากเลยนะคะ โดนฝนสวยๆ